เฮ้ย หมู มาดิ ไอ้แพ้ด่าผมแน่ หมดตูดแน่ไอ้แพ้ผมบอกเลย แกปล้นบ้านเขาทำไมเนี่ย อะไรก็แกมาตีบ้านเขาทำไมอ่ะแกใจเหรอแกเก่งมากเหรอทำไม98ล้านน่ะมันแบบขอได้ไหมอยากโดนที่หน้าเนี่ยอยากโดนที่หน้าเนี่ย
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่เฟรมแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับพี่แน่สายยอดทุกคนสำหรับในวันนี้อาจจะอยู่ในแปลกๆหน่อยวันนี้นะครับผมเราอยู่กับเกม Coin Master นั่นเองนะทุกคนนะบางคนเรียกร้องมากเลยพี่ครับพี่ไปอยู่กับรถพี่ไม่เหมาะหรอกช่วงนี้พี่หงายบ่อยจังล้มบ่อยจังคือผมจะบอกให้นะครับคือผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลา ไปสอนออกตัวหรือว่าไปนั่งเล่นอะไรประมาณนี้วันๆก็ทำแต่งานนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องเกมเนี่ยเกมบางครั้งอ่ะไม่ได้เล่นนะเว้ยผมจะบอกไว้ก่อนเลยโอ้โหแม่งมีคนตีบ้านกูอีกแล้วนะครับขึ้นชื่อเลยโอเคเอาง่ายๆเลยก็คือวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาแนวรถเว้ยคือวันนี้เราจะมาแนวเกมบ้างเพราะว่าบางคนนะเรียกร้องผมมากเลยว่าพี่ครับไหนๆพี่ก็เคยทำเกมมาแล้วพี่จัดเกมมาหน่อยวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในเกม Coin Master นั่นเองนะสำหรับเกม Coin Master วันนี้คือผมเนี่ยหมั่นไส้แต่ละคนมากคือผมอะเล่นอยู่ดีๆเว้ยทุกคนแม่งเอะอะผมกำลังสร้างบ้านอยู่แม่งมีคนมาปล้นผมบ้างมีคนมายิงผมบ้างอะไรก็ไม่รู้เว้ยแล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานไอ้คิงผมดูคลิปมันเว้ยมันเติมสปินได้โคตรเยอะและทีนี้มันมาตีบ้านผมลุมตีไทยตรงไอ้ตาไอ้หยกมันลุมตีบ้านผมแต่ผมไม่สามารถตีกลับได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทั้งที่ผมมีเพื่อนในเฟซแล้วนะเนี่ยผมมีเพื่อนในเฟซแล้วแต่ผมหาพวกมันไม่เจอเว้ยไม่เจอใครเลยน่าจะเจอแต่ไอ้เปียกคนเดียวมั้งไม่รู้ใช่ไอ้เปียกก็บอกก็ไม่รู้โอเคครับทุกคนก่อนที่จะไปตีบ้านชาวบ้านเขานะครับผมวันนี้ผมมีเว็บหนึ่งมาแนะนำเว้ยนั่นก็คือเว็บนี้เว้ยทุกคนนี่เว็บสปินรับเติมสปินราคาถูกในที่สุดประเทศไทยนั่นก็คือเว็บที่ไอ้คิงมันเติมนั่นเองนี่ไอ้คิงนะครับผมเขามาเติมเว็บนี้ไว้เนี่ยมันเติมไม่กี่บาทเองทุกคนดูดิเห็นไหมเนี่ยแม่งได้120 free spin เว้ยทุกคนผมก็เลยกล่าวว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงทุน500แต่ว่าการเติม free spin เนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนเลยทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาตรงนี้มันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนใช่ไหมเวลาเติมแล้วกดเข้าไปเชิญเพื่อนนะครับแล้วกดเชิญตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยถ้าดาวเยอะเราจะได้สปินเยอะเสียที20 บาทแลกกลับมา60ผมถามว่ามันคุ้มไหมผมว่ามันก็คุ้มนะเว้ยโอเคทุกคนการเติมของเรานะครับผมก็จะมีทั้ง True Money แล้วก็ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวส่วนผมเนี่ยจะเติม True Money Wallet สำหรับใครที่อยากเติมเขาจะบอกว่า1 บาทเท่ากับ1เครดิตเดี๋ยวผมจะเติมไปทั้งหมด500เครดิตเลยวันนี้นะเดี๋ยวขอเติมแป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนหลังจากที่ใครเติมแล้วนะครับผมอย่าลืมเอาเลขอ้างอิงมากรอกตรงนี้ด้วยนะครับผมกรอกเสร็จแล้วเราก็กดไปเลยเดี๋ยวนี้เรารอก่อนว่าเราเติมได้เท่าไหร่ตรงนี้ตอนนี้เติมสำเร็จแล้วนะครับผม500เครดิตตอนนี้ผมก็มี500เครดิตแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมจะทำการเติม spin นะครับผมก็สำหรับการเติม spin นะครับทุกคนนะส่งคำเชิญไปที่เพื่อนด้วยแล้วก็ไปกรอกลิงก์มาเดี๋ยวผมขอกรอกแป๊บนึงนะโอเคครับน้องเมื่อกี้ผมก็เข้าไปมือถือนะครับแล้วก็ไปเชิญเพื่อนเชิญไปที่คิงนะครับแล้วก็ก๊อปตรงนี้มาพอก๊อปเสร็จแล้วปุ๊บกดเติมเลยครับผมโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็เติมเสร็จแล้วนะครับนี่เป็นไงเติมแล้วนะครับผม20ได้60 free spin ถามว่าคุ้มมากไหมคุ้มมากนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เติมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็500 บาทของผมนะครับผมได้มาทั้งหมด 1,800 spin ไว้ทุกคนซึ่งเทียบกับการเติมในเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเติมในเกมกันก็สำหรับการเติมในเกมนะครับผมถ้าเราเติม500นะครับเราได้แค่500 spin เองทุกคนแต่ถามว่าเติมในเว็บ spin ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากทุกคนสำหรับใครอยากเติมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยโอเคมาเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรามาหาสู่ทำลายบ้านในพวกจังไรจังไรหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมกดคูณร้อยแม่งจะไม่คุ้มว่ะเอาคูณ40ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดคูณร้อยผมว่าน่าหมดไปแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราคูณ40เลยโดนแน่ไอคนเนี้ยมา40คูณทีละ40มาจัดเลยโอ้โหไม่ได้ค้อนว่ะเดี๋ยวขอค้อนหน่อยโอ้โหโล่ทุกคนครับผมสงสัยมากเลยไอ้เจ้าโล่ตัวเนี้ยคือถามจริงๆนะมันทำไงถึงได้5โล่วะตอนนี้ผมเล่นไปเรื่อยๆแม่งได้แค่4โล่เองอุ้ย ได้ของอะไรเนี่ยได้น้ำยาเดี๋ยวไปหยอดสุนัขเอาโอ้โห ยินดีด้วยเดี๋ยวหยอดเลยเดี๋ยวหยอดเลย เดี๋ยวหยอดเลยเฮ้ย โอ้โห4,200มาดิโอ้โหได้โล่อีกแยะ ได้โล่อีกแยะ ดูค้อนหน่อยดิ ค้อนมาไหม ค้อนมาละไหนไปดูดิไอ้พวกที่ตีผมมายังไม่มีเนี่ยทุกคนผมมันมีเพื่อนพวกไอ้คิงด้วยแต่หาไม่เจอเลย มันประมาณแต้มมันประมาณ 1,400 ไหมคิงอ่ะเอ้ยมีพี่เสือว่ะเฮ้ยไม่เจอว่ะไอ้คิงมันเล่นไปไกลแล้วมั้งทุกคนตีพี่เสือก็ได้วะไอ้เหี้ย เอาพี่เสือให้หัวร้อนเลยผมบอกให้ วงสิทธิ์สร้างบ้านหรือยังวะโอ้โหพี่เสือไม่สร้างบ้าน พี่เสือไม่สร้างบ้านครับทุกคนไอสัตว์งั้นตีน้องเหมยแล้วกันอดีตเก่า เหมยโอ้โหบ้านเหมยแม่งก็พังหมดไอ้เหี้ยบ้านเหมยพังหมดเฮียส่ง แล้วกันโอ้โหเฮียส่งก็ไม่สร้างเฮ้ยทุกคนผมหาบ้านใครไม่เจอเลยเจอบ้านนนทการอุยตีบ้านนนก็ได้วะโอ้โห ไอ้เหี้ยบ้านอยู่ได้เละ เละอีกแล้วเหรอนี่บ้านไหนนัดก็ได้วะกูตีบ้านแม่งก็ได้ โอ้โหบ้านนัดยิงแล้วมาครับทุกคนผมหมดหนทางแล้วผมตีบ้านพี่อาร์ก็ได้ partner ผมเองยิงเข้าไปเลยหนึ่งทีแป้ง <laughs> เรียบร้อย1 ล้าน <laughs> ชิวไอ้ป้าไอ้นี่ขโมยตังค์ผมว่ะทุกคน แม่งเล่นลิ้นละโอ้โห7 ล้านไหนดิเดี๋ยวขอสร้างบ้านให้เด็กมันตีเล่นดีกว่าทุกคนเดี๋ยวสร้างบ้านสักหน่อยให้มันตีเล่นโหแม่งอะแม่งไอ้พวกนี้แม่งขโมยตังค์ผมหมดเลยอะดูดิดูดิมันขโมยตังค์ผมหมดเลยอะเดี๋ยวผมขอสร้างก่อนนะสร้างก่อนตอนนี้ผมมานำคะแนนได้ประมาณ 1,000 ดาวแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมแก add เฟซผมมาได้เลยเพราะว่าผมก็ชอบเล่นดึกๆอะไรเพราะว่าส่วนมากก็เติมโอ้โหแม่งขโมยตังค์ผมอีกแล้วเดี๋ยวกูไม่สร้างแม่งและไอ้ห่ามาตีให้ยับยับมาตียับยับฮึบอ๋อหมูโอ้ยเกือบได้หมูทุกคนเกือบได้หมูนะครับอ้าวคอร์สอีกแล้วตีบ้านพี่อาร์ตแม่งผมบอกเลยผมตีบ้านพี่อาร์ตอย่างเดียวเลยเพราะว่าพี่อาร์ตตอนนี้นะครับแกหัวร้อนมากเลยแกโพสในเฟซผมก็เลยไม่กล้าตีบ้านแกนะผมบอกเลยถ้าคลิปผมโดนเหลืองคลิปผมโดนแดงแล้วไม่โดนช่วยแน่นอนเรียบร้อยพัง <laughs> เฮีย40 ล้าน ผมบอกให้โอ้โหอ้าวผู้สาวตีบ้านผมเหรอได้เดี๋ยวเจอกันโอ้โหไอ้นี่แม่งงบคุณน้อยคุณยังจะขโมยบ้านผมอีกเหรอจะขโมยตังค์อีกเหรอโอ้โหแม่งขโมยตังค์ไม่หยุดเลยว่ะโลอีกแล้วโอ้โหโลมาทำไมเนี่ยทุกคน เอาโลมาทำไมนี่ เฮ้ยสวยสวย พี่อาร์ตผมขอโทษนะพี่ไม่รู้จะตีบ้านใครบ้านเหมยบ้านเหมยก็ไม่สร้างอ่ะทุกคนเชื่อไหมถ้าเกิดผมตีบ้านพี่อาร์ตเรื่อยๆเดี๋ยวผมดูทรงแล้วผมน่าจะโดนปิดช่องแล้วบอกว่าพวกปิดช่องผมบอกว่าตี โอ้โหไอ้เหี้ย พังเลยอ่ะทุกคน พังเลยอ่ะดูดิไม่พังเลยอ่ะโอ้โหแม่งขโมยตังค์ผมไม่หยุดเลยว่ะไอ้พวกนี้เดี๋ยวได้เดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืนทุกคนเดี๋ยวเอาคืน โอ้ ไอ้ห่าล่ะ ได้ โมโหแล้วไอ้สัตว์ทุกคนครับผมไม่ไหวละ ไอ้เฟรมคูณ100มา ใครทำกูโดนอ้าวไอ้คนนี้นี่เองทุกคนคนนี้แหละครับคนนี้ที่มันขโมยเงินผมไป ขอคืนหน่อยนะขอคืนหน่อยโอ้โหแม่งสปินหมดเร็วเร็วเร็วมากเลยทุกคน อุ้ยสปินหมดโคตรไว user โอ้โหสปินหมดไวมากโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวหยุดก่อนโอ้โหสปินหมดไวมากโอ้โหมีคนขโมยตังค์ผมอีกแล้วโอ้โหผมแม่งขโมยอีกแล้วอ้าว มนทิลาแม่งตีผมอ้าวสันขวานแพ้ได้ทุกคนผมเอาแค่80อ้าวมนทิลาเขา เล่นใครกับไม่เล่นเล่นกับไอเฟมเล่นกับไอเฟมใช่ไหม เล่นกับเฟมใช่ไหมมนทิลามา ผมบอกเลยอุ้ย ยิงแม่งดิ โอ้ย มันมีโล่ทุกคน เขามีโล่ แพ้มีโล่ว่ะ user มาโอ้โหไม่ได้ว่ะ หัวร้อนไอเฟรมหัวร้อนโอ๊ยโอ๊ยไอแพ้ขโมยตังค์ผมอีกแล้วโอ๊ยคูณ40แพ้ขโมยตังค์ผมอีกแล้วทุกคนแม่ง มันรู้หรือเปล่าผมคลิปเฮ้ยไม่ได้เหรียญมาเมื่อกี้โอ้ยล้านกว่า เท่าไหร่5 ล้านสวยอยู่แมวคูณไปอีกได้เท่าไหร่ สวย โอ้2 ล้านแหลมแมวแหลมแมวอย่างนี้แหลมแมวเลยอย่างนี้แหลมแมวเลยครับโอ้9 ล้านเท่าไหร่ดีคูณโอ้โห360 ล้านสันขวานแพงกดคูณ100เลย งานนี้กดคูณ100เลยทุกคนกูคูณ100โมโหไอ้มันตอนไอ้แพงมันยิงบ้านผมอีกแล้ว ไอ้ที่อย่างนี้ต้องมีปัญหาแล้วโอ้โหมันยิงไม่หยุดทุกคนมันยิง แพ้ไม่ได้แดกผมหรอกผมบอกให้ไอ้แพ้ไม่ได้แดกผมแน่โอ้โหแม่งขโมยผมไป20 ล้านมามนทิลามาคูณ100ด้วย คูณ100ด้วยแพ้คูณ100ด้วย ได้มนทิลาได้คูณ100ด้วย ยิงแม่งไปดิ ไป100 ล้าน เย็ด100 ล้านว่ะทุกคนยิงบ้านเดี๋ยวผมขโมยให้หมดเลยเนี่ยผมจะได้ประมาณ200 ล้านเว้ยเฮ้ย หมู มาดิ ไอ้แพ้ด่าผมแน่ หมดตูดแน่ไอ้แพ้ผมบอกเลยหมดตูดแน่ เฮ้ย ไหนวะอีกอันหนึ่งเฮ้ยเรียกผมไม่มีเหรียญ หมาแมวกู เรียบร้อย เฮ้ย ได้วะได้เท่าไหร่ เวลเพิ่มละโอ้โหได้ประมาณ2 ล้านกว่าเองเหรอนี่ใช่ไหม เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับโอ้โหแม่งยังจะบวกอีกเนาะชักช้าเดี๋ยวเงินฉันหมด เรียบร้อยโอ้โห2.4 ล้านเรียบร้อยคูณ40 998 ล้านผมบอกเลยวันนี้ผมเอาตายแน่เฮ้ยแพ้โทรมา ไอ้แพ้โทรมาเว้ยทุกคน ไอ้แพ้โทรมาเว้ยฮัลโหล
แกปล้นบ้านเขาทำไมเนี่ย
อะไรก็แกมาตีบ้านเขาทำไมอ่ะแกใจเหรอแกเก่งมากเหรอทำไม98 ล้านน่ะมันแบบจิ๊บจิ๊บอ่ะทำไมทีแกจะมาปล้นเขาเลยแกทั้งปล้นทั้งตีบ้านเขาแกมีปัญหาไหม
แกมาหมดเลยแกเอาเขาไปตั้ง2 ล้าน
อะไรก็เขาเอาแค่มา98 ล้านจะเป็นไรไปละนิดเดียวเองแบ่งไม่ได้เหรอสปินหมดเหรอสปินหมดก็มาสู้ดิ สปินหมดเหรอทำไมอะแพร คือคนมันของจริงกับคนมันรวยสปินนะมีตั้ง 4,000 สปินน่ะอยากโดนตรงเนี้ยเนี่ยอยากโดนที่หน้าขอได้ไหม
ตรงไหนเหรอตรงไหนเหรอ
อยากโดนที่หน้าเนี่ยอยากโดนที่หน้าเนี่ยบอกแล้วอย่าซ่ากับแฟน นึกว่าแน่เหรอไอ้พวกผู้หญิงเนี่ยผมนึกว่าแน่เหรอเดี๋ยวกูเอาอีกเดี๋ยวเอาอีกแม่งมาปล้นบ้านผมเดี๋ยวมาปล้นบ้านผมนี่ไอ้บริลาดิยิงแม่งเลย
อยากโดนที่อะไร ฮะ
อะไร
อยากโดนที่อะไร
ทำไม
เมื่อกี้บอกว่าอยากโดนที่อะไร เก่าแล้วเหรอมาปล้นบ้านคนอื่นเขาเนี่ยฮะ ฮะ
นี่ไงเห็นบ้านตัวเองไหมนี่ดูแป๊บนึงดู
โอ้
แป้ง What the fuck โอ้ยมี โอ้โห ทำไมอ่ะแม่เนี่ยมี 4,000 สปินอ่ะทำไมอ่ะ
ตีอีกก็มีโล่อีก ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มี4,000สปินอ่ะ
โอ้ยเอาขอตังค์หน่อย
ทุกคนครับผมบอกเลยแพ้มันไม่ได้แดกผมหรอกวันเนี้ยผมบอกเลย
ได้แน่นอนแต่ก่อน นั่งกดก่อน
โดได้อีกแล้ว <laughs> มีปะวะ มีแพ้ปะโอ้โหทุกคนไม่มีแพ้ว่ะเสียดายมากเลยไม่มีแพ้ว่ะเอ้ยไม่มีแพ้ว่ะเฮ้ยเอ้ย
ดิบลี
ยิงบ้านยิงพี่บ้านพี่อาร์ตแม่งไรจัดเอ้ยเยี่ยม
นี่โดนแน่โดนแน่โดนแน่
อะไร แม่งมันจะมาตีบ้านผมวะทุกคน มันจะมาตีบ้านผมว่ะเดี๋ยวดูแพ้เดี๋ยวดูโอ้แม่งปล้นบ้านกูยับยับเลยว่ะทุกคน
โดน โดนตังเยอะนะใช่ไหม
เย้ย เออใช่มาดิ มาดิ
ชื่อไปไหนเนี่ย
เธออย่าเลอะเทอะ
ดูนะดูนะ
ไหน
ชุบ ว้าว
มาตีบ้านอีกแล้วมีโล่ว่ะอ้าวแพ้
ทำไม
ดู
อย่า โลกมันหมดแล้วเมื่อกี้มีคนอื่นมาตีไปอีกรอบนึงเนี่ย
ดับไปซะพี่ลำมิโง่ๆเนี่ยแป้งเอา
แม่ บอกว่าอย่าตีโอ้ มึนจังวะ
ทำไมแกยังมาตีบ้านเขาเลยนี่แหละนี่แหละพังให้หมด10 ล้านชิวๆอะครับ
มึนจังนะเออนี่กูได้ตีมึงแน่คอยดูคอยดูคอยดู
ชิวอะ ทำไม ก็มาดิ
มา
มาดิ
โอ้โหแล้วดูมีโล่ โอ้ แล้วมันตีบ้านคนอื่นเขาเนี่ย ตีบ้านคนอื่นก็ได้วะแม่ง นี่ใครมาตีกูวะตีคืนแม่งเลย
โอเคทุกคน เมื่อกี้แม่ง โคตรเหี้ยเลย ไอ้แพ้หัวร้อนอะผมบอกให้เดี๋ยวผมตีบ้านพี่อาร์ตก่อนจบคลิปทุกคน ผมบอกเลยว่า ใครที่เล่นเกมนี้นะครับระวังจะได้มีการล้มเพื่อนทุกคนเมื่อกี้แพ้หัวร้อนหนักมากเอาบ้านพี่อาร์ตเละไปแล้ว โอ้หาไม่เจอทุกคนตีบ้านพี่เต๋าก็ได้วะไอชิบหายนี่บ้านพี่เต๋าเละไปซะเป้ง ไอ้เหี้ยเรียบร้อยโอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปเกมแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้พี่ด้วยใครที่อยากได้สปินฟรีๆแบบพี่นะครับผมก็ไปเติมได้ที่เว็บเดี๋ยวพี่จะให้ลิงก์ด้านล่างนะทุกคนนะก็เมื่อกี้คือผมบอกเลยนะครับเกมนี้เป็นเกมที่หักเพื่อนมากคือแบบคือแฟนแบบโมโหมากโอ้ยตอนนี้กูมีเงิน500 ล้านเหมือนพวกมึงมาปั๊มเงินจากกูเนาะทุกคนเนาะไอ้เหี้ยใครอยากรวยนะครับ add เฟซมากดติดตามเอาไว้โอ้โหแม่งขโมยเงินผมมาหยุดเลยว่ะทุกคนโอเคบายแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย